สี่นะคะ วันนี้แอดดีใจกับน้องเฟสด้วยนะคะ ที่เล่าความฝันแล้วก็บอกกับ FC นะคะ คนมีฝัน
ระวังปลาหมอเด้อระวังปลาหมอปาด
421 ออก 21 จริงๆนะคะ เด็กที่เขาเล่าให้ฟังเขาเขียนให้ที่พื้นปูน
ปลาหมอปาด ปลาดุกปาดก้อน
นะคะ ตามความฝันที่น้องเขาบอกว่าเห็นเลขที่ต้นมะขามเทศ
โต ไปปึ๊บ
วันนี้เอ็ดก็มาหาน้องนะคะ มาติดตามคลิปต่อนะคะ FC
ระวังไฟเหยียบ
ได้เลขอะไรต่อไป
ไม่เลิกแล้วมีแค่นี้
ฮะ
ตาออกไปด้วย
ตาออกไปด้วยโอ้ยายก็ออกตาก็ออกมีใครอยู่กับน้องเฟสเลยให้มาอยู่กับยายน้อย
ไม่มี
น่าจะอยู่ยายน้อยได้ตัดผมได้แล้วพวกวันจันทร์รู้ไหมวันจันทร์ไปโรงเรียนไปตัดผมอย่างงี้ ครูไม่ตีครูน้อยจะตี ตีเลยทำไมตัดผมใช่ไหม ตัดผมเลยผมยาวเลย ใช่ไหมน้องเฟส
พี่หนูก็ไม่อยู่
พี่ไปไหนพี่คนสวย
เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดเขา
วันนี้วันเกิดเฟสจริง
แม่บอก
แม่บอกอ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าวันเกิดนี้วันที่อะไร
เอา วันที่อะไรวันนี้
เขา ไม่รู้อยู่ดีๆเขาบอกออกมาเองเมื่อกี้
นะ
วันนี้วันที่16หรือว่าเป็นงวดหน้า
โอ้วันนี้วันเกิด16เลยวันนะ
วันนี้16
เกิดวันที่16วันเสาร์เหรอ โอ้เฟส
แต่วันเกิดหนูหนูก็ไม่กินอะไรหรอก
ฮะ
วันเกิดหนูก็ไม่กินอะไรหรอกนอน
ไม่กินอะไร ก็เห็นกินขนมทั้งวันเลยเนี่ยไม่กินอะไรได้ไง
หนูก็แค่
ก็มากินขนมมันกันไก่อ้วนเจ๊ เฮ้ยไม่กินได้ไงเบอร์โกหก
หนูกินขนมรสเค้ก
รสเค้ก
มันเป็นแบบก้อนเค้ก
ฟันก็ดำ ใช่ไหมแต่ฟันไม่
น้องเฟสจำได้ไหมว่างวดที่แล้วบอกเลขอะไรลูก
แดง จำได้ไหม
ไม่รู้
จำนะจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้
แล้วความฝันเล่าว่ายังไง
เออ
ไม่ จำไม่ได้
ลุงตาเลข
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้สักอย่าง
กี่ตัว เข้าไหมอัดคลิปหรอก
จำไม่ได้สักอย่าง
จำไม่ได้เลย รองวดต่อไป
แต่เขาบอกว่างวดนี้ วันนี้วันเกิดเขา
วันเกิด
เราคิดว่าเขาให้งวดหน้าหรือเปล่า
<laughs>
น้องเฟส
แม่นแม่น ปังปังแน่นอนนะปังแน่นอนนะเฮ้ย
คุณป้า เขาอยู่ตรงนี้เขาเคยบอกเลขไหมคะ
เขาก็พูดตามภาษาเขาเราก็ไม่ค่อยได้ <laughs> เราก็ไม่ค่อยได้สนใจเลยเขาพูดตามภาษาเขานั่นแหละ
รู้ไหมว่าเขาเป็นเด็กมหัศจรรย์ เขาเคยบอกเลขถูก2งวด
เขียนอยากเห็นประกงปากกาเขาก็ยินมาเขียนแต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะ
เดี๋ยวกลับก่อนนะ
จ้ะ
มอเตอร์ไฟท้ายไม่มีเดี๋ยว กลับกลางคืน
จ้าจ้าเลยค่ะปลอดภัยเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
ค่ะค่ะค่ะ อือฮึ
เพราะว่าไฟท้ายไม่เขาวิ่งอะไรอย่างนี้
ใช่แล้ว
ค่ะ
สำคัญไอ้ไฟท้ายเรานี่แหละ
ไฟท้ายไม่มีเปลี่ยนไอ้นั่นน่ะหัวเทียน
กลางคืน
ก็ไม่ได้เปลี่ยน
อืม
วันเพราะนั้นว่าไฟหน้าไม่ติดเราก็ไม่ดูแต่ไฟหลังติดแต่ไฟหน้าบางทียังไม่ไปหาช่างได้ทีเลย
อืม
ติดแต่ไฟหน้าพอกลับมาอีกไฟท้ายไม่ติด
อืม
อืมเดี๋ยววันหลัง
เลย
พาแม่ไปตัดผมนะเพจเข้าใจไหมจะได้หล่อ
ค่อยเปลี่ยน
ไหมวันจันทร์ยายต้องเห็นคนหล่อฮะ
แต่มานุผอมหมดเลย มานุผอมหมดเลย
อ้าวผอมทำไมต้องผอม
ไม่มีใครให้เข้ามัน ไม่มีใครให้เข้ามัน
ไม่ให้ใครกินข้าวก็เฟซเลี้ยงมันก็ต้องให้มันยี่ข้าว ให้มันผอมทำไมโอ้ยตกใจ
เฟสครับ
เฟซ
เป็นยังไง
ครับผม
FC บอกว่า ถูกจริงๆด้วยอ่ะ21อ่ะ
นาน
ดีใจกับน้องเฟสด้วยนะดีใจกับ FC ด้วยนะคะถ้าได้ติดตาม
21 ดีใจแกด้วย อืม
คนดูเยอะด้วยน้องเฟซ
อืมอืม
คนดูเยอะด้วยนะ
อืม
ทุกครั้งไม่ถึงพันอันนี้เกือบหมื่นนะ
happy ไงยกมือดิ happy ครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
สวัสดีครับ
ครับขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
สวัสดีครับ
ถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวดทุกงวดครับ
มันที่กี้ถ้าผมกินมาม่านี้
เป็นเรื่องจริงนะคะที่ว่า
น่ะ อืม
เด็กเขาจะ พูดลักษณะนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยจะมีคนเชื่อ
อืมแต่ทั้งนี้ไม่ค่อยได้เล่นหวยไงก็เลยไม่ว่าไม่ค่อย
แล้วเขาถ่ายรูปมันไม่ รูปหน้าปกเลย
อืม
ยุบไปตีหัวกันมา
หนูเคยถ่ายน้องอะไรนะ น้องจีน่า
ทำงี้ทำงี้
มัน
ทำงี้ทำงี้นู้น
พอดีเลข
คนนั้นน่ะบอก3ตัวเลย
ทำงี้ ทำงี้เออทำงี้
แต่คนนี้เขาบอก2ตัวเกือบได้3ตัว
อืม
แต่คุณแม่เขาบอกว่าถ้าเขาฝันเนี่ย เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพิ่งมาเล่าครั้งแรก
แม่ อืม อืมอืม
เขาย้ำด้วยว่า21
อืมอืม
ย้ำ21ด้วย
แต่แม่ก็ไม่ซื้อเนาะ
แม่เขาไม่เล่นเขาเป็นแม่ร่าง
อืม
เขาเป็นร่างทรง
ร่างทรงเขาจะไม่เล่น
บอก เล่นอ๋อให้คนอื่นเขาเล่น
ค่ะให้คนอื่นเล่น
เดี๋ยวมันเคลื่อนเอาเลขให้คนอื่นแล้วไปเล่นด้วยเขาจะเคลื่อนแล้วเป็นเอง
อืมอืม อ๋อจะเคลื่อนโอ้ไอเราก็ไม่เข้าใจเนาะ
วันนี้วันเกิด Happy Birthday to you ใช่ไหม
โยโย่
Happy Birthday
เปิดเอง
อยากได้อะไรครับ
เดี๋ยวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับโชคดีครับโชคดี
ร้อยทรัพย์นำโชคโชคดีค่ะ
แม่บอกว่าถ้าวันเกิดแม่จะ
ปลอดภัยปลอดภัยครับ
รถไฟไม่ติด
ซื้อของเล่นให้เยอะ
ครับ
ฮะ
ๆแม่จะซื้อ
เอาของเล่นเยอะไม่เอาของกินเหรอ
เอาของกินด
ไม่เอา
เขาต้องเอาเค้กีสิ
มันจะได้อิ่มเออจะได้โต
แม่บอกว่าแม่จะซื้อของเล่นให้เยอะๆแต่ว่
ของเล่นนะ โอ้โหจะอะไรไม่ของเล่น
าแม่ก็ซื้อให้แล้ว อยู่ในชั้น
เนาะ อืม
ถ้าซื้อมันก็หยิบมาเล่นแค่ ต่
หยิบแล้วก็เก็บไว้คืนเล่นเสร็จเก็บไว้คืนใช่
อ นี่ก็เก็บ ไว้นี่หีบใหญ่
โอ้โห
หนักมาก
หนักมาก
จำได้แต่ว่ามีของเล่นจะไม่จำของกิน
ไม่จำ
มีหลายอันด้วยแล้วก็มีเนกล้ามีนู่นมีนี่เยอะแยะ
ไม่เอา วันนี้วันเกิดหนูอยากได้เค้กว่างี้บอกกันดิหนูอยากได้เค้กครับ
หนูอยากได้เค้กครับ
ค่ะขนมเค้ก Happy birthday you you
หนูอยากได้พิซซ่าด้วย
Happy birthday to you
โอ้ยอยากได้พิซซ่า
พิซซ่าแบบอันใหญ่
อ๋อนี่เขาบอกเลขก่อนวันเกิด
โอ้ย โอ้บอกเลยใช
จะได้ของขวัญ
่
จะได้ของขวัญเนาะ
อยากได้
อือฮึ
พิซซ่าอยากได้เค้ก
ก็ติดตามดูว่าเขาให้วันเกิด
แล้วก็เทียน
เออเทียนเป่า
มีเทียนเป่าด้วยนะ
วันเกิดที่ร้านที่สวยมีเยอะแยะเลย
บ่ร้านนี้สวยนะ
เขามีเป็นแบบแพ็คๆอ่ะเอามาปักในนี้ก็
เอาเค้กมาเลยปักปักปัก
แล้วทีนี้ก็ป้าย
แล้วยายน้อยก็ให้ birthday you you น้องเฟซ birthday you you
เฟซก็
เนาะ
จะเอามาแบ่งยายน้อยกินด้วย
เอาจริงโอ้โห ยายน้อยจะได้กินเค้กวันเกิด แล้ว อร่อยอ่ะ
ยายน้อยจะปักเทียนให้ยายน้อยเป่าด้วย
จะหาอยู่อยู่ด้วยเหรอยายน้อยอยู่อยู่ด้วยบ้า
เก่งมาก
ไม่ค่อยรอได้กินขี้
หนูปักเทียนปุ๊บหนูจะให้ยายน้อยเลย
นะ โอ้พูด
เขามาเล่นกับป้าบ่อยไหมคะ
อ่ะก็อย่างเงี้ยไม่มีใครอยู่ก็วิ่งมาเล่น
วิ่งมา เขาวิ่งมา เล่นแต่เขาไม่ออกถนนใหญ่
เด้ เอาเด้น้อยล้างเวนนะเนาะ
เก่งมากลูก
<laughs> ล้างเวนนะ
อย่าลืมมาบอกเลขป้าน้อยนะ
เออ
ใช่เปล่า
บอกดิ
บอก
จะได้เค้กใหญ่ๆเหรอยู
เป่าตรงนี้เลย
เอาเลยแหละ
แบบนี้เลย
เฮ้ย
ใช่
เอามานั่งกิน
หัวเฉาะแม่งตรงนี้เลยมากินบ้านยายน้อยเลย
บ้านน้อยๆเลย
อย่าลืมนะงวดหน้านะฝันแล้วต้องบอก
ใช่
หนูก็เอาพิซซ่ามาด้วย
พูดบอกอย่าน้อยอย่างงุ่นงี้วะ
มีใครมาบอกก็ต้องบอกเลขนะ
หนูก็เอาพิซซ่ามานั่งกิน
พิซซ่าก็ได้
จนถึงตอนมืดเลย
เดี๋ยวตอนมืดเลย
นั่งกินจนถึงผีมาเลย
เฮ้ยพี่นั่นจะมาตุ๊
ถ้าผีมาเอาเค้กป้ายหน้าเลย
เค้กป้ายหน้าเลยโป๊ะเลย
ผีก็หายไป
โป๊ะไอ้เจ้าของมันเกิดก่อนนะแจ็ค ใช่ไหม
เฟซครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอายุเท่าไหร่บอก FC หน่อย
FC อายุเท่าไหร่
ไม่ บอก
กี่ขวบ
ไม่รู้
นั่นไม่บอกอีก
วันนี้เล่นตัวนะวันนี้น่ะ วันนี้เล่นตัวนะ
ยายไปเอาไก่นานจัง
ปล่อยใกล้งวดดีกว่า <laughs> ไม่เล่น
ใช่งวดนะ
ยายไป
ตัว
แต่วันนั้นเขา
เอาไก่จนถึงมืดเลยบ้าง
โอ้โหจุดถึงมืดเลยเว้ย
บอก 4-5 วันนะ
บอก
ก่อนหวยออก ช่วงที่เขาฝันหรือเปล่า นะคะ FC วันนี้มาหาน้องเฟสนะคะดีใจกับน้องเฟสดีใจกับ FC นะคะถ้าได้ติดตามคลิปของน้องเฟส
ดีใจด้วยที่ถูกค่ะ
เด็กบอกเลขถูก นะคะ 421นะคะ FC น้องเขาบอกว่าวันนี้วันคล้ายวันเกิดนะคะ ก็จำวันที่ไม่ได้แต่แม่บอกว่าวันนี้วันเกิดวันที่16นะคะ
พอเดี๋ยวตก
FC น้องเฟสเด็กบอกเลขถูกนะคะ
อ้วนไปจับปลาอ้วนไปอยู่อ้วนไปจับปลา
ติดตามได้เดี๋ยวเอจะติดตามต่อนะคะน้องเฟสสวัสดีค่ะ
จะไปคนเดียวเหรอ
ปลาที่นาน
FC